สวัสดีค่ะ พบกับ My Memory Channel นะคะ วันนี้เราก็ตื่นเช้ามากเลยนะ ดูสิ หน้าตายังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ฟันก็ยังไม่ได้แปรงหน้าก็สดมาก นี่คือสภาพตื่นนอนนะคะ อย่าตกใจกันนะ ก็คือวันเนี้ยเป็นวันพิเศษวันหนึ่ง ซึ่งป้าเราจะมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วเราจะไปพักที่โรงแรมกันสองคืน แล้วก็จะไปต่างประเทศอีกวันหนึ่งไปเที่ยวเฉยๆ แล้วก็กลับ <coughs> มาที่โรงแรมคืนนะคะ แล้วตอนเนี้ยเป็นเวลาเก้าโมงแล้ว เราต้องออกจากบ้านประมาณก่อนเที่ยง ซึ่ง <laughs> ยังไม่ได้เก็บกระเป๋าอะไรเลยทางนั้นนะคะ เพิ่งตื่นนอน รีบอีกแล้ว ยังไม่ได้จัดอะไรเลย นี่ก็กำลังกินนะคะ เมื่อวานทำเค้กกล้วยหอมไปเซอร์ไพรส์ป้าพวกนี้ เพราะว่าเราต้องเดินทางแต่เช้า แล้วแบบจะไม่มีเวลากินอาหารเช้านะคะ ก็เลยทำเค้กกล้วยหอมไปกินบนรถค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ตอนป้ามาแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ แล้วก็เจอป้าเราแล้ว ไปดูกัน ตอนนี้เราก็พาป้าๆนะคะ ถ่ายรูปค่ะ อากาศดีมากเลยที่เคิร์น เดี๋ยวจะพาป้าๆเที่ยวแล้วก็ช้อปปิ้งนิดหน่อย พามาเดินข้างในเคิร์นโดมนะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็พาป้าๆนะคะ มาเที่ยว นะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมากเพราะว่า ก็อยากมีเวลาอยู่กับป้าๆนะคะ นี่คือป้าต้อมค่ะป้าแท้ๆของเรา
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ไหน เล่าประสบการณ์สิป้าต้อม
ว่า
เป็นยังไงบ้างมาเยอรมัน
อ๋อ
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้อากาศอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ ตั้งแต่ลง ลงเครื่องรถไฟ <laughs>
เดินต่อก็ได้
อากาศก็ค่อนข้างจะโอเคนะ แต่ว่า ก็ไม่เท่ากับฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์อากาศจะดีกว่านี้เยอะ สิ่งแวดล้อมก็ฮอลแลนด์ก็โอเคกว่าเนาะ อืม ประมาณนี้
เราได้เห็นอะไรมาบ้าง พาพาเที่ยวได้แล้วนิดนึงนะคะ
ได้เห็น ได้เห็นใน ในเยอรมันใช่ไหม ในฮอลแลนด์ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ เขา เขาเรียกว่าอะไร โบสถ์หรือวิหาร
ใช่เคิร์นาโดม
ใหญ่โตอลังการมาก ชอบ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อน ชอบ
อืม
ความแปลกใหม่ของศิลปะ การก่อสร้าง เอ่อ ได้เห็น อะไรหลาย ๆ อย่างที่แปลกตา ชอบ ๆ ๆ อืม <chuckles>
โอเค
น้ำลายใช่ไหมอันนี้
ป้าน้อย ออกกล้องหน่อยค่ะ
ใช่ป้าน้อย
จ๊ะ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้มีความสุขมาก
ตั้งแต่รถไฟจนถึงตอนนี้ได้นอนแล้วเป็นไงบ้างคะตื่นยังคะ
สดชื่น ประทับใจมาก สวยงาม เมืองสวยงามมาก ชอบค่ะ
ป้าป้าชอบแล้วก็โอเคแล้วนะ
เพราะว่าป้า ๆ ไม่เคยมาไง ป้า ๆ ก็เลยชอบไงเออ
มีโอกาสจะกลับมาอีกค่ะ
เย้
เย้ ๆ ๆ
เดี๋ยวก็จะพาป้าป้าเที่ยวก็ถ่ายรูปกันต่อนะคะ เจอกันตอนกินข้าว อาหารมาแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนมันก็ดึกมากแล้วหลังจากที่เรากินข้าวกันแบบอร็ดอร่อยนะคะ กินไปประมาณสองสองรอบสองรอบแหละเพราะรอบแรกก็คือยังพี่คนนั้นพี่คนนึงนะคะ ยังไม่มาเลิกงานสองทุ่มมาถึงเกือบสี่ทุ่มสามทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบก็กินกับพี่เขาไปอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นิด
นิดเดียว
เอาตรงไหนมานิด
โผล่มานุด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 ไอเพี้ยนอีเพี้ยน
ใช่เหรอ ไม่ใช่
อีเพี้ยน นี่นะคะเวลา
ไม่ใช่
อุ้ย เห็นรูป เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเราต้องตื่นเจ็ดโมง
เดี๋ยวนะ โทรศัพท์ฉันเหรอ
อืม จะปิดปิดหน้าอยู่ แล้วก็จะเราซื้อชาไข่มุกมานะคะกะว่าจะกินที่ที่ร้านอาหาร แต่เราก็ไม่ได้กินนะต้องมากินตอนนี้นะคะ ป้าป้าก็นอนแล้วนะคะทุกคน นี่ชาไข่มุก <laughs> ไม่รู้ไข่มุกมันแข็งปะเราก็จะมารีวิวขนมที่พี่ที่ไทยซื้อมาฝากนะคะ น่าจะซื้อมาจากดองกี้บ้านเรา อ่ะ มาสิ เราจะมารีวิวอันนี้กันนะคะ ว่าอร่อยไหมเราจะเฉาะ เฉาะอันนี้ก่อน อุ้ยปกติเฉาะไม่เคยได้
เก่งแล้ว
อร่อยเราดื่มน้ำไปเยอะมาก
อืมเข้าห้องน้ำบ่อยมาก
ต้องได้ไหมเนี่ย
ตั้งไม่ได้ยา ไม่อยากไม่อยากนอนกับน้ำชา
ที่นี่ไม่มีมด เราจะเปิดอันนี้กันนะคะ
โอ้
จะนั่งกันได้ไหม
มึงแชร์ รอหลอด
นี่นะคะมันจะเป็นแบบจังซี่
หลอดที่อยู่ไหนอะ เฮ้ยหลอดหาย
วูอะไรคะอะไร
ไม่ตัวหาม
เป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีไส้นะคะ ไส้ช็อกโกแลต ตอนแรกนึกว่าไส้ครีม อ่ะ มา
ช้า
เฮ้ย Gesundheit ถ้า Gesundheit เราจะไม่จาม
ไม่จำแล้ว
<laughs> ทุกคนคือข้างหลังอะเสียงพัดลม
เอ๊ะอย่าบอกเขาสิว่าเสียงพัดลม
เราอยู่เมืองไทย
อุ๊ย อ๋อเหรอ
เราอยู่เมืองไทย วันนี้เราอยู่เมืองไทย
สวัสดีค่ะ
ตอนตอนตีหนึ่ง เวลานอนอีกหกชั่วโมงเราต้องตื่น
เออมันไม่สบายดิ
ตายปวดหัว
ตอนนี้อันนี้
ลีลาเหลือเกิน
เอ้าต้องรอพี่ด้วยเหรอ ก็กินไปดิ
ใช่นายชิมพร้อมกัน
เราเป็นผี เราเป็นผีในห้อง
พีตานี่
ไปวีเฮียว
โอ้ยเอาอันนี้ เอาอันไม่หักสิ
ไม่ มันหักไปแล้ว
ก็นี่ไงไม่หัก
มันหักไปแล้ว
Nimm doch das
มันหักไปแล้ว
อ่ะหนึ่งสอง อร่อย อร่อยไหม นัวเคยชิมแล้ว คือพี่พี่ที่ไทยนะคะ เคยซื้อมาฝากแล้ว ตอนนั้นแล้วเราก็บอกว่าอร่อย
มันไม่เหมือนของอันนี้เลยอ่ะ ของไทยอ่ะ
เขาก็เลยซื้อมาฝากอีก ดองกี้ของญี่ปุ่น
มันเหมือนอันนี้
เนี่ย
มันเหมือนอะไรวะ
ไม่ต้องกังวล เยอรมันไม่มีมด
ฟันโออ่ะ รู้จักขนมฟันโอปะ
กลมๆ
อืม
เหรอ
คล้าย
เยอรมันไม่มีมดนะคะทุกคน มดไม่กัดนะ กินอีกชิ้นหนึ่ง อร่อย
อะไรอ่ะ
อืม
เราคืออันเลย
ชาไข่มุกจะรีวิวไหม
ไม่ต้องหรอกมั้งกินมาหลายปีแล้ว
ในกล้องก็ไม่รู้ ที่จริงก็จะมาปิดคลิปแหละ
โอ้โห
ฮะ
กินมากี่ปีแล้ววะ ตั้งแต่ร้านเปิดใหม่อ่ะ
ตั้งแต่รู้จักพวกพี่อ่ะ
ไข่มุกเริ่มแข็งละแต่ยังนุ่มอยู่นะ
มันไม่ได้ถึงไข่มุกถึงแต่ อีไม่ใช่ไข่มุก
ยังนุ่มอยู่ จ้า
ชน
เริ่มมีความแบบ แข็งนิดนึง
ตอน ตีหนึ่งพอดี ใครเขาเคยกินชาไข่มุกตอนตีหนึ่ง แล้วมันไม่ใช่ชาชานมไข่มุกแบบบ้านเรานะคะ มันเป็นชาด้วยนะ ชาที่ทำให้ไม่นอน
ดีกันทั้งคืนนะมัน
เดี๋ยวก็หลับได้ อาจจะปิดแล้ว เสียงเคี้ยว ถ่ายเบื้องหลังไว้นะ มา ไม่ อันนี้มันอยู่กล้องพี่ไง
โอ้
เดี๋ยวคนอื่นรู้ เดี๋ยวคนอื่นไม่รู้ว่าเราเวลาเราถ่ายนะคะ มีกระป๋องอะไรอยู่ข้างๆ
วิถียูทูบเบอร์นะ
One two ก็ สวัสดีนะคะ ก็สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ and subscribe ด้วยนะคะ เราก็จะ ชาไข่มุกให้หมด แล้วเราก็จะไปนอนล้างหน้าแปรงฟันนอนนะคะ ตื่นแต่เช้าก็คลิปต่อไปจะเราจะไปเที่ยวไหนกันก็ฝากติดตามนะคะ บ๊ายบาย